น้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุพระท่านอาจารย์พิกุลจริยาผู้เดินมรรคในระดับสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ในส่วนของสัมมาญาณะอ้าวเชิญครับอาการทางจิตของท่านอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
นอบน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะนอบน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ อาการทางจิตของข้าพเจ้า ขอเล่า อ่าล่าสุดเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ที่ สองสามวันมาก็มีอาการจุกแน่น อ่าแต่ เมื่อ เมื่อวานนี้ก็ได้หายไปแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ตรงนี้ก็เป็น อาการทางจิตที่เล่าให้ท่านอาจารย์ฟัง ข้าพเจ้า มี การทางจิต ในส่วนที่ อดีตผุดขึ้นมา ที่เก่าๆที่ยังเด็กน้อยอยู่ก็ผุดขึ้นมาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ซึ่ง มีแต่ การผิดศีลแล้วก็ เป็น ซึ่ง ตอนนั้นก็ไม่ ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ทั้งขโมย ตังยาย แล้วก็โกหกพ่อแม่ อย่างเงี้ยก็ขึ้นมาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ทีนี้ก็ ขึ้นมาก็ ก็วาด ดับดับผัสสะเจริญองค์มรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม เต็มรอบแห่งการเจริญแล้วก็ สลัด สละสลัดคืนอย่างเงี้ย ซึ่งอุปทานขันธ์ห้าอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ในการเดินมาของข้าพเจ้า แล้วก็เป็นช่วง อยู่ ในสมาธิ ก็จะมีต่อเนื่องต่อเนื่องขึ้นมาก็เป็นอดีต อดีตผุดขึ้นมา ทีนี้พอผุดขึ้นมาแล้วก็รีบดับไม่ให้ไปปรุงแต่งเป็นอนาคตอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ เป็นสภาวะ ที่ ในในการตรงนี้ก็เป็น บางวันก็เยอะเจ้าค่ะท่านอาจารย์บางวันก็น้อยมี บางรอบก็ ช่วงใน สมาธิก็บางบาง อย่างเมื่อเช้านี้สอง สองเรื่องเจ้าค่ะท่านอาจารย์ที่ผุดขึ้นมา ในอดีตเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็เป็น สภาวะที่ ในการ ที่ข้าพเจ้า ช่วงที่ ผุดขึ้นมาก็มีความ เนี่ยมีความเป็น ดับต่อเนื่อง ไม่ได้เจ้าค่ะอาจารย์ มีความข้างในมีความผุดขึ้นมาว่าตกใจเราไปทำ ทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เป็นเป็นเหมือนว่าต่อว่าตัวเองอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็มาถึงตรงนี้ก็ เป็น ความย้ำเตือนว่า ไปทำได้ยังไง สิ่งที่เป็นแบบเนี้ยไม่น่าเป็นไปได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็มีขึ้นขึ้นมาอย่างนี้ด้วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ สาธุเจ้าค่ะ
แล้ว หลังจากที่เราให้ท่าน แผ่เมตตาเจโตวิมุตติไปที่บริเวณที่จุกอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
สาธุน้องกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ วันที่ข้าพเจ้าจุกแน่นแน่นแน่นขึ้น ข้าพเจ้าก็ ตอนนั้น ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะเจริญองค์มรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมแล้วก็มาดับผัสสะเจริญองค์มรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมไม่ได้แผ่เมตตาเพิ่มไปอย่างสองรอบสามรอบอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์พอมันถึงที่สุดจริงๆวันนั้นข้าพเจ้า ท่านอาจารย์โทรมาแล้วข้าพเจ้ารับธรรมข้าพเจ้าก็เล่าให้ฟัง ทีนี้พอข้าพเจ้าไปทำ เบาจากเต็มสติ เอ่อเต็มที่สุดแน่นแน่นจนพูดไม่ได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์แน่น แน่นทีนี้ก็ลงมาลงมาลงมาจนถึงเมื่อวานนี้ก็หายไปเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้า ดับผัสสะจะเดินองค์มรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมแล้วก็แผ่เมตตา สองรอบ บางที สามรอบ บางทีสี่รอบอย่างเงี้ยกำหนดไปที่ตรงที่จุก เจ้าค่ะท่านอาจารย์กำหนดไปที่ตรงที่จุกแล้วก็ อืมกำหนดไปตรงที่จุก ทีนี้ก็กำหนดกำหนดเข้าไปก็ อืมก็เพราะอวิชชานั้นแหละดับ ด้วยความสำลอกโดยไม่โดยไม่เหลือ สังขารจึงดับก็สลัดสลัดคืน ซึ่งอุปทานขันธ์ห้าอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็เป็นเริ่มใหม่อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
สาธุ
ในขณะที่ขับรถหรือทำอะไรคุยกับลูกค้าหรืออะไรเงี้ยบางทีเขาจุกมาจุกจุกแน่นๆจะหายใจเข้าก็ไม่เต็มจะหายใจออกก็ไม่ มันมันจุกจุกแน่นๆอยู่งั้นแหละเจ้าค่ะท่านอาจารย์ทีนี้ เมื่อวานนี้ไม่มีเหลือแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เป็นปกติแล้ว ข้าพเจ้าก็ น้อมกราบ ท่านอาจารย์เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ ก็ตรงไหมกับที่เราบอกว่าให้ไปแผ่เมตตาเพิ่มขึ้นแล้วก็กำหนด เขาก็เป็นสายฟ้าเนาะที่ยังหลงเหลืออยู่ นะครับจากกรรมหนักๆก็เหลือเบาๆ เพราะนั้นก็เป็นทุกท่านนั่นแหละเวลาบรรลุขึ้นมาแล้วก็ยังเป็นอยู่นะครับเพราะนั้นถ้าไม่รีบดำเนินการก็เดี๋ยวก็จะ เกิดเรื่องราวลุกลามใหญ่โตได้นะครับเมื่อดำเนินการแล้วก็จะจบ นะก็จะหายไปโดยไม่รู้ตัวตามที่เราพูดตรงไหม
สาธุน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะตะอุ้งเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ตอนนี้ก็ไม่ต้องวิตกกังวลก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็กำหนดเหมือนเดิมที่ ให้ทำไว้เนาะ ท่านก็เพ่งลงไปตรงจุดนั้นๆก็แผ่เมตตาเพิ่มลงไป นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ วิบากทั้งหลายแหล่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายแหล่ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็ไขตามนี้แหละ ส่วนการเดินมรรคก็เดินตาม องค์ธรรมที่ได้ให้ไปแล้ว นะครับ อะไรขึ้นมาก็ดับให้หมดขึ้นมาไม่ต้องไปติดอกติดใจ กับเขาเนาะ ถ้าท่านไปติดอกติดใจไปพูดถึง นะ ทำให้เกิดความเพลินขึ้นมานะครับเราไปติดอกติดใจในรูป นะครับงั้นต้องดำเนินตามที่ให้การขึ้น ขั้นตอนไว้แล้วนะขั้นตอนในการเดินมรรค ในข้อสองแล้วก็ข้อสาม นะครับถ้าท่านไม่ทำตามอย่างเคร่งครัดตรงนี้ก็จะกลับมาตลอดกลับมาตลอด ก็ไม่จบสิ้นในอดีต นะครับ ในนี่คือนัยยะที่หนึ่งที่ท่านเจอแต่ยังต้องไปนัยยะที่สองอีก นะครับเพราะว่าใช้เวลาเยอะนะท่านใช้เวลาเยอะเพราะท่านไปติดอกติดใจไปครวญคราง บ่นถึงทำไม เขาขึ้นมาก็ดับเขาขึ้นมาก็ดับ จะรู้ก็ดับไม่รู้ก็ดับแค่นั้นเองไม่สนใจ นะครับอย่างที่เราเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของ อาหารสี่ วันนี้ก็คือกาวลีกาลิหารนะครับทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทั้งไกลทั้งไกลก็อยู่ตรงนี้แหละ นะครับเมื่อรู้แล้วเมื่อเข้าใจแล้ว ก็แก้ไขใหม่ นะครับเพราะสมัยก่อนผมก็ ยังไม่ได้อนุญาตยังไม่ได้ ให้เลิกให้เรื่องใช้อิทธิปาฏิหาริย์ฤทธานุภาพต่างๆนะครับนั้นทุกท่านจึงมีฤทธิ์มากมายมหาศาลจึงระลึกชาติได้เป็นร้อยชาติพันชาติแสนชาติ นะครับ แล้วก็จะเหาะเหินเดินอากาศไปดำดินไป นะไปในที่ต่างๆที่ตัวเองมีความปรารถนาเช่นไปคุยกับเทวดาไปคุยกับพรหม ไปลงนรกขุมต่างๆนะครับก็จะสามารถทำได้เพราะอยู่ใน กาวลีกาลิหารนี่แหละ นะครับต่อมาพระองค์ก็รู้ว่ามันเป็นกิเลสเป็นสมุทัย นะเป็นทุกข์สมุทัยและสัจ จึงระงับยับยั้ง นะเทวดาที่ไม่พอใจก็มีพรหมที่ไม่พอใจก็มี นะผู้ใดที่เข้ามาหาพระองค์ก็ปฏิบัติแล้วก็ยอมรับก็เลิก นะครับนะตรงนี้ก็เลยเมื่อเหตุการณ์ผ่านไป สองพัน กว่าปีก็ มาถึง สภาวะที่ทุกท่านกำลังปฏิบัติก็จึงสามารถระลึกรู้ได้ในชาติของตัวเองเท่านั้น นะครับชาติของตัวเองเท่านั้น นะที่ผ่านมามีอะไรบ้าง เมื่อระลึกรู้แล้วซึ่งลืมไปแล้ว ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบปีหกสิบปีลืมไปแล้วเขาก็มาระลึกให้รู้ก็ดับอย่างเดียวไม่ต้องไปยุสนใจอะไรเขา ถ้าท่านไม่ดับ ท่านไปติดอกติดใจไปข้ามควรเขาก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆท่านก็จะไม่ผ่านธรรมนี้ ในนัยยะที่หนึ่งยังไม่ผ่านนัยยะที่สองจะไปได้ไงนะครับตรงนี้ท่านอาจารย์ก็ต้อง ดับให้หมด เขาขึ้นมาดับเขาขึ้นมาดับไม่สนใจแต่ว่าเมื่อออกจากสมาธิแล้ว มีการสาธยายมีการสนทนากันก็อธิบายฟังก็แค่นั้นไม่เป็นไร แล้วเขาก็ดับดับดับไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกาลีการิหารนะครับองค์ที่สองเนี่ยที่เป็นอาหารสี่ของวิชานะ องค์ที่สองก็คือผัสสะอาหาร นะครับผัสสะอาหารก็คือกามทั้งหลายแหล่ที่มีการผัสสะต่างๆของจมูกลิ้นกายใจ นะครับเป็น เก็บไว้ในมโนสัญเจตนาหารก็คือองค์ที่สาม นะก็จะผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาแบบนี้แหละ นี่คือการทำงานของเขา ในอาหารสี่นะเกิดจากการเป็นเรื่องของกาลีการิหารแล้วก็มาเป็นเรื่องของผัสสะอาหารใช่ไหมเมื่อเมื่อมีการสัมผัสทั้งหมดที่ท่านสัมผัสทั้งหมดในอดีตนั่นแหละ แล้วก็ไปเก็บในมโนสัญเจตนาเพราะยังไม่ได้ดับผัสสะยังดับไม่เป็น ยังไม่รู้ธรรมพระองค์เขาก็ขึ้นมาเห็นไหมองค์สุดท้ายก็คือวิญญาณอาหารเขาก็ไปตั้งมั่นทั้งหมด เห็นไหมตั้งอดีตปัจจุบัน นะครับเดี๋ยวเขาก็ปรุงไปอนาคตอีก นะครับนี่ก็คือสภาวะที่เกิดขึ้นจริง ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าเพราะนั้นก็ไม่เป็นไร เมื่อรู้แล้วรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เดินมรรควิธีตามที่องค์ทรงตรัส เดี๋ยวท่านก็จะบรรลุธรรมได้ ในการต่อมาเนาะ เอาละครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับท่านอาจารย์พิกุลสยาผู้เดินมรรคในดับสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ นะครับสัมมาญาณะ เชิญได้ครับ
ข้าพเจ้าก็ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ สาธุเจ้าค่ะ
อ่าถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านอาจารย์พิกุลสยาผู้บรรลุธรรมใน องค์วิมุตติมาแล้วนะครับ ในองค์ของสัญญาเวโรจมาบัตินะครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
สาธุเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ